เจ้ารู้จักด้วยเลอ ปิงเฮยถามหวังอีฮังด้วยคอวาแปลกใจ โลกไท่จงใบนี้มันไม่น่าจะมีใครที่รู้จักเหล่าปีศาจจากขุมนรกได้ ถึงจะรู้สึกแปลกยังไงก็ตามแต่ร่างโคลนของปีศาจอันดับยี่สิบนั้นมีพลังระดับเปิดประตูบานที่เก้า หวังอีกฮังนั้นเริ่มสงบใจลงเขาไม่ได้ยินแม้แต่เสียงของปิงเฮยที่ถามเขาเมื่อครู่ด้วยซ้ำ หวังอีฮังเปิดประตูบานที่สาของเขาจากนั้นหวังอีฮังก็กลายร่างเป็นปีศาจแห่งคอวาตาย จากนั้นหวังอีฮังก็มองไปที่ร่างโรลนของปีศาจลำดับที่ยี่สิบและตะโกนเสียงดังออกมา เข้ามาเลยข้าพร้อมที่จะสู้กับเจ้าแล้ว ถึงหวังอีฮังจะตะโกนออกไปอย่างนั้น แต่ภายในจิตใจของเขาก็รู้สึกหวั่นกับพลังของศัตรูที่อยู่ต่อหน้า เมื่อร่างโคลนนั้นได้ยินในสิ่งที่หวังอีฮังพูดมันก็ร้องคำรามออกมา และเริ่มที่จะบุกโจมตีมันมีร่างกายสูงสองเมตร และมีปีกอยู่ที่หลังของมันกรงเล็บที่ทางพลังของร่างโคลนโจมตีเข้าใส่หวังอีฮัง หวังอีกฮังนั้นต้องใช้สมาธิอย่างมากในการมองการโจมตีของร่างโคลน เขาเห็นและสามารถหลบการโจมตีได้ ร่างโคลนนั้นหันกลับมามองที่หวังอีฮังด้วยสายตาที่ว่างเปล่า หวังอีฮังที่เห็นดังดันออกมาอัศวินแห่งความตาย หวังอีฮังเรียกอัศวินแห่งความตายออกมาเพื่อต่อสู้กับร่างโคลน ทั้งสองนั้นช่วยกันต่อสู้กับร่างโคลน ร่างโคลนนั้นแข็งแกร่งจนอยากที่พวกเขาทั้งสองจะรับมือไหว หวังอีฮังนั้นรู้สึกเหนื่อยอย่างมาก แต่ในตอนนี้อัศวินแห่งความตายกำลังเผชิญหน้ากับร่างโคลนอยู่ ทั้งสองนั้นผลัดกันรุกผลัดกันรับ แรงประทะของทั้งสองทำให้เกิดคลื่นกระแทกเป็นวงกว้างกว่าสิบลี้ มีอะไรเกิดขึ้นกัน เซียนอี้นั้นมองไปที่ทิศทางของถ้ำหลากสี ประมุขเองก็หันไปด้วยเช่นกัน หรือว่าจะมีคนไปท้าสู้ที่สุสานกัน ประมุขพูดออกมาอย่างเย็นชา ข้าเกรงว่าคงไม่ใช่พวกหมาป่าสีเงิน แต่เป็นสำนักอื่นนี่สิ เซียนอีพูดออกมา เขานั้นยังคงรู้สึกไม่ดีที่ส่งหวังอีฮังนั้นไปยังสุสาน เขานั้นคิดว่าหวังอีฮังนั้นคงตายไปแล้ว เพราะนี่มันก็ผ่านมาถึงสามสัปดาห์ที่หวังอีฮังนั้นไม่กลับมา ผู้อาวุโสสี่ที่กำลังนั่งอ่านตำราเองก็รู้สึกตกใจ ใครกันที่ไปที่แห่งนั้นอีก เขานั้นทุบโต๊ะจนแหลกละเอียดศิษย์ของเขานั้นก็พื้นเต็มที่แล้ว และพลังยุทธยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย เกรงว่าอีกไม่นานพี่โหนั้นก็จะสามารถเปิดประตูบานที่เจ็ดได้ เมื่อคลื่นการโจมตีของทั้งสองสงบลงหวังอีฮังก็เข้าไร่วอต่อสู้อีกครั้ง ทุกครั้งที่เขาต่อสู้เขานั้นรู้สึกว่าร่างปีศาจแห่งความตายของเขากำลังปลดล็อกพลังออกมาอีกขั้น ร่างโคลนคำรามมันต่อยหมัดอย่างต่อเนื่อง ดาบในมือของอัศวินแห่งความตายเริ่มมีรอยร้าวเกิดขึ้น อัศวินวินแห่งความตายใช้วิชาดาบฝ่านรกเกิดการแยกชั้นบรรยากาศขึ้นจากนั้นมันก็ทิ้งรอยไว้ที่ลำตัวของร่างโคลนได้ ร่างโคลนนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งอย่างมากพลังเมื่อครู่ของอัศวินแห่งความตายนั้นรุนแรงอย่างมาก หวังอีฮังแอบตกใจในความสามารถที่อัศวินแห่งความตายนั้นมี พลังแห่งความตายของหวังอีฮังเริ่มเพิ่มขึ้น ประตูบานที่สามเริ่มที่จะแตกร้าว หวังอีฮังนั่นรู้สึกตกใจ ไม่นะรากฐานของข้า ปิงเฮยก็ขมวดคิ้วในทันที ไม่ดีแน่ถ้ารากฐานของเจ้าเด็กนี่ถูกทำลาย ปิงเฮยนั้นเข้าไปสกัดการโจมตีของร่างโคลน ร่างโคลนนั้นไม่สนปิงเฮยแม้แต่น้อย มันต่อยหมัดอย่างต่อเนื่องออกมา แต่ปิงเฮยก็สามารถข้ามมิติเพื่อหลบการโจมตีได้ เจ้าหุ่นนี่มันซักจะทำให้ข้าโกรธแล้ว ปิงเฮยใช้กรงเล็บของเขาประทะกับหมัดของร่างโคลน ทั้งเขนั้นแลกหมัดกันอย่างดุเดือด หมัดแล้วหมัดเล่าปิงเฮยนั้นสามารถทำให้หมัดของงอร่างโคลนเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆเกิดขึ้น หวังอีฮังในตอนนี้เขานั้นร้องคำราด้วยความเจ็บปวด ประตูบานที่สามของเขานั้นถูกทำลายเป็นเสี่ยงเสี่ยงเนื่องจากพลังแห่งความตายที่มากจนเกินไป ทำให้เขานั้นไม่อาจที่จะควบคุมได้ หวังอีฮังกระอักเลือดออกมา พลังนั้นมันเริ่มก่อตัวเป็นร่างชองปีศาจแห่งความตาย มันมีลักษณะคล้ายกับร่างโคลนของปีศาจลำดับที่ยี่สิบเล็กน้อย ปีศาจแห่งความตายมองหวังอีฮังด้วยความเกลียดชัง พลังในฝ่ามือของมันนั้นเพิ่มขึ้น และฟันไปที่คอของหวังอีฮัง ปิงเฮยที่มองอยู่มันนั้นตกใจแต่มันก็ไม่อาจที่จะใช้วยหวังอีฮังได้ทัน ถ้ามันข้ามมิติเพื่อช่วยจากดาบที่กำลังฟันคอหวังอีฮังอยู่ ร่างโคลนนี้จะโดโอกาสในการสังหารหวังอีฮัง เพรงเสียงดาบแหลกกระจุยอัศวินแห่งความตายใช้กาบของมันต้านการโจมตี แต่ดาบของอัศวินแห่งความตายนั้นถูกตัดราวกับเต้าหู้ ปีศาจแห่งความตายนั่นแปลกใจทำไมดาบของมันถึงแหลกสลายเมื่อสัมผัสโดนคอของหวังอีฮัง แต่พอมองดูดีดูดีแล้วประตูบานที่หนึ่งของหวังอีฮังนั้นเปิดออกอยู่ จากนั้นแสงสีม่วงที่ปกคลุมร่างกายของหวังอีฮังอยู่มันนั้นดูดกลืนพลังของปีศาจแห่งความตาย ทำให้แสงไร้ทางต้านนั้นมีแสงสีม่วงที่เข้มขึ้น จากนั้นประตูบานที่สามของหวังอีฮังก็ถูกสร้าง หอเม่ด้วยแสงไร้ทางต้านมันนำจิตวิญญาณแห่งความตายเข้าไปในประตูบานที่สามของหวังอีฮัง จากนั้นแสงสีม่วงและดำก็หลอมเข้าด้วยกัน ท่านเปิดประตูบานที่สามสำเร็จ ท่านได้รับจิตวิญญาณแห่งความตายยี่ทางต้าน สามารถเพิ่มระดับได้ เมื่อเสียงระบบหายไปหวังอีฮังก็รู้สึกประหลาดใจกลับคอวาสามารถของแสงไร้ทางต้าน ทำลายแล้วเกิดใหม่ ปิงเฮยอุทาน หวังอีฮังนั้นกลายร่างเป็นปีศาจแห่งคอวาตายไร้ทางต้าน พลังแห่งความตายในครั้งนี้เขานั้นสามารถให้มันได้โดยไม่มีปัญหา แรงกดดันของหวังอีฮังราวกับว่าเป็นตัวตนระดับเลือกเส้นทางเส้นทางที่สี่ ร่างโคลนนั้นมองหวังอีฮังด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ปัญญาประกาศคู่ มันนั้นพยายามที่จะโจมตีหวังอีฮัง แต่แล้วก็ได้มีเสียงระบบดังขึ้น ร่างปีศาจแห่งความตายคือกุญแจในการบังคับร่างโคลนของปีศาจลำดับที่ยี่สิบ เมื่อได้ยินเสียงระบบหวังอีฮังไร้คำพูด เขาชี้ไปที่ร่างโคลนและออกคำสั่ง หยุด ทันใดนั้นร่างโคลนก็หยุดทันทีหวังอีฮังนั้นเข้าใจแล้วว่าทำมันถึงอยากที่จะต่อสู้กับเขา เพราะมันเป็นคำสั่งของเขาที่เขานั้นไม่ได้ตั้งใจ หวังอีฮังยื่นมือไปด้านหน้าร่างโคลนและอัศวินแห่งความตายก็กลับมาอยู่ในมือของเขา หวังอีฮังนั้นเก็บทั้งสองไว้ภายในห้วงจิตวิญญาณของตัวเอง เอาละไหนดูซิว่าข้าจะได้อะไรในชั้นนี้ หวังอีฮังพูดอย่างตื่นเต้นปิงเฮยนั้นยังคงสับสนแต่เขาก็เข้าในในทันที เจ้าเด็กบ้านี้เจ้าโง่นักเหรอไงสั่งให้เจ้าหุ่นนั้นโจมตีตัวเอง ปิงเฮยพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ร่างโคลนปีศาจลำดับที่ยี่สิบถูกจัดการ ท่านได้ดับน้ำพุลมปราณระดับสูงสุดหนึ่งขวด จากนั้นน้ำพุลมปราณระดับสูงสุดก็ปรากฏขึ้นบนมือของหวังอีฮัง บททดสอบทั้งสิบชั้นถูกเคริยอหีบสมบัติปรากฏขึ้น ทำไมกันพวกมันเป็นใครกันแน่ ปีศาจลำดับที่ยี่สิบนั้นไม่อยากจะเชื่อ เขานั้นเบิกตากว้างภาพที่เขาเห็นนั้นมันเหนือความคาดหมายของเขาไปมาก เขานั้นไม่รู้ว่าทำไมปีศาจแห่งความตายไม่สามารถยึดร่างของคนที่ผนึกมันเข้ากลับประตูได้ แปลกเกินไปแล้วข้าคงต้องไปเยือนโลกไท่จงแล้วละ ปีศาจลำดับที่ยี่สิบกำหมัดแน่น เขานั้นกลัวว่าหวังอีฮังจะได้จิตวิญญาณนั้นไป ไม่เช่นนั้นเขาคงจะถูกหัวหน้าสังหารอย่างแน่นอน เจ้าจะรีบร้อนไปไหน เสียงของสตรีพูดขึ้น มันมีพลังหลงไหลออกมาและทำให้จิตใจของปีศาจลำดับที่ยี่สิบรู้สึกผ่อนคลาย จากนั้นนางก็ชี้ไปที่จอภาพ เจ้าลองดูนั้นก่อนสิ อย่ารีบไปนักเลย ปีศาจลำดับที่ยี่สิบใจเย็นลงและเฝ้ามองหวังอีฮังต่อ หวังอีฮังในขณะนี้เขานั้นยืนอยู่ไต่หน้าของหีบสมบัติ เขานั้นหยิบหีบสมบัติขึ้นมา สุสานจอมปีศาจลำดับที่ยี่สิบจะถูกทำลายในอีกสามสิบวินาที เมื่อเสียงประกาศดังขึ้นสอหวังอีฮังก็รู้สึกหนาวขึ้นมาถึงกระดูก วิ่ง หวังอีฮังคำราออกมาเลียงดังปิงเฮยเองก็วิ่งตาหลังมา เจ้าหนูเกาะหลังข้าไว้ เมื่อหวังอีฮังได้ยินสิ่งที่ปิงเฮยพูดเขาก็รีบจับปิงเฮยไว้ในทันที ทันทีที่พวกเขาข้ามมิติออกมาถ้ำหลากสีนั้นก็ระเบิดขึ้นแรงระเบิดนั้นมีความกว้าง ยี่สิบ ลี้ แต่แรงกดดันจากการระเบิดนั้นไกลถึงหนึ่งไร่อบลี้ หวังอีฮังนั้นรู้สึกได้ถึงแรงกดดันนั้นทำให้เหงื่อของเขาไหลออกมา จากนั้นก็ได้มีเมฆหมอกก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าราว สามสิบ ลี้ ถ้าหลากสีนั้นคือใจกลางของมันในตอนตอนนี้สภาพอากาศที่แห่งนั้นแปรปรวนอย่างมาก และเริ่มมีความชั่วร้ายโผล่ออกมา เนื่องจากมันขาดปีศาจแห่งความตายไปจึงทำให้มันมีระดับเพียงระดับเปิดประตูบานที่สี่เท่านั้น ถึงจะเป็นเปิดประตูบานที่สี่แต่มันก็แอบองอแกร่งมากอยู่ดี หวังอีฮังมองภาพที่เกิดขึ้นอย่างตกใจ อาณาเขตปีศาจงั้นเหรอ ปิงเฮยพยักหน้า ใช่แล้วเมื่อสุสานถูกเคลียออาณาเขตของปีศาจจะปรากฏขึ้น เช่นนั้นเรื่องนี้มันคงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรสินะ หวังอีฮังและปิงเฮยนั้นเดินทางกลับสำนักหุบเขานภา ตัวตนระดับตำนานนั้นลืมตาตื่นพวกเขานั้นเริ่มตระหนักแล้วว่าโลกไท่จงแห่งนี้กำลังจะเกิดภัยพิบัติ ปัญญาประกาศคู่ โหที่นั้นมันสำนักหุบเขานภาไม่ใช่หรือไง เสียงชายราพูดขึ้น ท่านบรรพบุรุษท่านรู้หรือไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชายวัยกลางคนนั้นรู้สึกใจคอไม่ดีอย่างมาก ฮ่าฮ่า ชายชราหัวเราะออกมา ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นถึงสองครั้งในหนึ่งเดือนนี้ ตั้งแต่ที่ข้าปิดตัวจากสายตาเหล่านั้น กลับมีคนที่สร้างเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ได้ ชายชราเหม่อลอย ชายวัยกลางคนกลืนน้ำลายลงคอเมื่อได้ยิน ส่งปีศาจระดับปฐพีไปตรวจสอบชายวัยกลางคนนั้นต้องตรวจดูให้แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีกันแน่สำนักปีศาจสวรรค์เริ่มเคลี่ยนไหวแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันเซียนอี้ประมุขนั้นแลดูเป็นกังวลอย่างมากแรงระเบิดเมื่อครู่นี้นั้นมันมีพลังทำลายมหาศาลอย่างมากแม้แต่เขาที่อยู่จุดสูงสุดของระเลือกเส้นทางยังรู้สึกหวาดกลัวอีกแค่ไม่กี่ก้าวเขานั้นก็จะสามารถสร้างวงแหวนขึ้นมาและบรรลุเป็นระดับเดินตามเส้นทางได้ สุสานนั้นถูกใครบางคนผ่านบททดสอบชั้นที่สิบแล้วเซียนอีพูดด้วยเสียงอันสั่นเคริยอเขานั้นอยากจะรู้ว่าอัจฉริยะคนใดที่สามารถผ่านบททดสอบชั้นที่แปดไปได้สายตาของเซียนอีนั้นรู้สึกว่างเปล่า หวังอีกฮังนั้นกลับมาถึงห้องของตนเองเมื่อเขากลับมาก็ทำให้ศิษย์หลายคนแปลกใจหวังอีฮังนั้นได้ไปที่ตำหนักเพื่อที่จะขอเข้าไปพบกับเหมาหวังอีฮังเจ้าไปไหนมาจากนั้นเสียงอันคุ้นเคยก็พูดขึ้นหวังอีฮังนั้นยิ้มเจียนเจียนออกมา เจ้าหายดีแล้วหรอหวังอีฮังถามขึ้นเหมาพยักหน้าว่าแต่เจ้าเถอะหายไปไหนมารู้หรือไม่ว่าเครือคนนี้เป็นห่วงเจ้าแค่ไหนเหมาพูดเสร็จก็กอดคอหวังอีฮังจากนั้นทั้งสองก็ไปที่ร้านอาหาร หวังอีฮังข้าขอโทษจากนั้นเสียงหนึ่งก็พูดขึ้นแล้ววิ่งเขามากอดเขานี่ซิลอเจ้าทำให้หวังอีฮังรู้สึกเขินอายเจ้ารู้ไหมเสียงหนึ่งก็พูดแทรกขึ้นมาตัวโตในตอนนี้ตัวโตและซิลอเองก็บอบรรลุระดับเป็นระดับเปิดประตูบานที่สี่กันแล้ว หวังอีฮังเฮลียอบอไปเห็นชายคนหนึ่งที่ยนอยู่ด้านหลังตัวโตเขารู้สึกแปลกใจและอุทานเย้ายังไม่ตายงั้นเหรอชายที่หวังอีฮังพูดถึงก็คือคนที่โดนซิลอตัดศีรษะในตอนที่แย่งหนังสือนั้น เจ้านี่มันไม่ตายหรอกซิลอพูดขึ้นหวังอีฮังแปลกใจมากกว่าเดิมจิตวิญญาณของเจ้านี่มันมีขั้นไร้ระดับอยู่ประตูบานที่สองนะมันคือร่างสสารดังนั้นเมื่อโดนตัดศีรษะรอสักหน่อยเกียวมันก็ต่อกลับมาเหมือนเดิม หวังอีฮังเกาแก้และยิ้มแห้งๆอย่างนี้นี่เองหวังอีฮังพูดจากนั้นทั้งห้าคนก็ไปดื่มและเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่หวังอีฮังไม่อยู่เจ้าว่ามีศิษย์อัจฉริยะจากสำนักปีศาจยอฟาดินมางั้นเหรอและสามารถจัดการพี่โฟได้ด้วยการโจมตีเดียวทั้งที่มีระดับเท่ากันและต่อสู้กับศิษย์ของประมุขที่เปิดประตูบานที่เจ็ดได้อย่างสูสีและเป็นฝ่ายได้เปรียบด้วยซ้ำเมื่อหวังอีฮังรู้ว่ามีคนที่มีพรสวรรค์อยู่ที่โลกไท่จงอย่างนี้ก็ทำให้เขานั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นคงไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในระดับเดียวกันหวังอีฮังนั้นไม่คิดที่จะฝึกวิชานี้เลยแต่เขานั้นสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่มาจากแสนไกลเขานั้นจำเป็นต้องฝึก วิชาร่างจำแรงมันคือวิชาระดับสูงที่สุดที่หวังอีฮังเคยฝึกเมื่อชีวิตก่อน